สำหรับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์มีหลายฉบับด้วยกัน อาทิเช่น ประมวลกฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระราชบัญญัติการพนัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณาสินค้าควบคุม หรืออาวุธยุทโธภัณฑ์ครับ สำหรับกฎหมายฉบับแรกคือประมวลกฎหมายอาญา ที่จะเกี่ยวข้องกับการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ จะเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ เช่นเรื่องของการฉ้อโกง หรือการหลอกขายของต่างๆทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งเราจะพบมากเนื่องจากในปัจจุบัน เรามักจะมีการซื้อขายของกันในอินเทอร์เน็ตที่เรียกกันว่า อีคอมเมิร์ซ ซึ่งปรากฏว่ามิจฉาชีพได้ใช้จุดอ่อนในเรื่องของการเสนอขายสินค้าแบบไม่เห็นของจริง แต่ตั้งราคาต่ำเพื่อดึงดูดใจให้ผู้ซื้อสนใจและตกลงใจซื้อ จากนั้นเมื่อมีการโอนเงินให้ก็จะหนีหายไป หรือส่งของไม่ตรงกับที่ได้ประกาศโฆษณาไว้ในอินเทอร์เน็ตครับ ความผิดที่สองคือความผิดเกี่ยวกับชื่อเสียง โดยเราจะพบกันมากในเรื่องของการหมิ่นประมาท โดยการหมิ่นประมาทหมายความถึง การใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย เช่น การไปบอกกับบุคคลอื่นว่าคนโน้นคนนี้ทำตัวไม่ดี จนผู้ที่ได้ยินหรือได้ทราบดูหมิ่นหรือเกลียดชังผู้ที่ถูกกล่าวถึง ซึ่งเราจะพบบ่อยในอินเทอร์เน็ต เช่นการโพสต์ประจาน การนำรูปของบุคคลอื่นมาเผยแพร่ และก่อให้เกิดความเสียหาย ซึ่งกฎหมายอาญากำหนดว่า หากเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ซึ่งรวมถึงการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆลงข้อมูล แล้วทำให้ผู้อื่นเสียหาย ผู้กระทำจะต้องรับโทษหนักขึ้น กว่าการหมิ่นประมาทตามปกติครับ ความผิดที่สาม คือความผิดเกี่ยวกับเพศ โดยเฉพาะในเรื่องของการเผยแพร่สื่อลามกอนาจารในระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งเราจะพบกันมากว่า มีการเผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งบรรดารูปภาพ รูปถ่าย คลิป หรือภาพยนตร์ อันมีลักษณะลามกอนาจาร ซึ่งหากว่าได้มีการกระทำโดยมีวัตถุประสงค์ทางการค้า หรือเพื่อแสดงอวด หรือทำให้แพร่หลาย ก็จะถือว่ามีความผิด อีกทั้งหากเป็นสื่อลามกอนาจารเด็กแล้ว โทษจะหนักขึ้นครับ ความผิดที่สี่คือ ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งรัฐ หรือความผิดเกี่ยวความมั่นคงในราชอาณาจักร ซึ่งเราจะพบกันมากในเรื่องของการหมิ่นสถาบัน เช่น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ครับ สำหรับในส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ก็ได้มีการบัญญัติอันเกี่ยวกับการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ แล้วก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นไว้ ไม่ว่าผู้กระทำจะกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อก็ตาม หากว่ากระทำไปโดยไม่มีอำนาจหรือผิดกฎหมายแล้ว ทำให้เขาเสียหายไม่ว่าต่อชีวิต ร่างกาย อนามัย เสรีภาพ ทรัพย์สิน หรือสิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้กระทำจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน แก่ผู้ได้รับความเสียหายนั้น แม้ว่าจะไม่มีโทษทางอาญาก็ตาม หรือในบางกรณีต้องรับโทษทางอาญาด้วย และต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนทางแพ่ง พร้อมด้วยเช่นกัน เช่น เราโพสต์ในอินเทอร์เน็ตว่าผู้อื่นเป็นโรคติดต่อร้ายแรง จนทำให้ร้านของเขาไม่มีคนเข้าไปซื้อของ ได้รับความเสียหายทางธุรกิจ เช่นนี้ เราก็จะมีความผิดทั้งในส่วนของกฎหมายอาญา ในเรื่องของการหมิ่นประมาท และยังต้องชดใช้ค่าความเสียหายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าทางชื่อเสียง หรือธุรกิจของเขาอีกด้วยครับ